What the heck เกิดอะไรขึ้น ต้องใช้20เหรียญ มาจนวันนี้ครับอยู่กับผม ไว้ วันนี้อยากเกมแพมคือจะซอมบี้ ว่า ดูยูมันสิ ว่าอีกแล้ว มันแย่เกิน มันยังไม่ได้เริ่มคลิปเลย ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยอ่ะ โอเค damage 1,900มันเยอะมาก แต่ผมอยากได้จริงๆคือตัวนี้ ฟิวโม นี่ตัวนี้ เขาน่าจะ จากพื้นหลังแล้วเขาน่า จะอยู่ในด่านนีออนเทปทูมั้งนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่รู้พวกนี้มันก็อยู่ในด่านนีออนเทปทูนะ หรือว่า โอ้ยเดี๋ยวเราตัดไปให้เล่นเลย นี้มันเป็นสัญลักษณ์สีแดงลูกกระโหลกด้วย แล้วก็ด่านบอสละสิ ไม่ต้องอ่านเนื้อเรื่องหรอก เออ ดีลิททิ้งแม่ง ปัก โอเคอันไม่เป็นก็ไม่เป็นตามภาษา ของมัน เอาไปเดี๋ยวเป็นน้ำแข็ง เอาไปโปเตโต้มัน ไปเลยครับน้อง มันมาแล้ว อันนี้ก่อน ปัก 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 การวางในหัวใจรู้สึกมันอยู่ในสมอง เนาะ เดี๋ยวนะ โอ้โหเอาไม่เดิน เอามา เอา เริ่มสับสนงงงาย ปั๊บแต่ การวางแบบปกติ มันยาก โอเคไหม เอาแบบนี้เลย วางยังไง ให้โลกจำ แต่ก็ไอ้พวกกำพันแสงเรื่องปลาประโยชน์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  กูจะ ใช้นี่ครั้งหนึ่ง ไม่ต้องห่วงว่าผมจะ ทำดีเด่น วางแบบนักวาง ยอดประจำปี2021ไม่ใช่คุณที่วางแย่สุด มา แล้วคนตอน ที่ผมบ่นอยู่ แล้วทุกคนก็ยังจะ เห็นว่ามัน ความตระบัดมาก นิบัติมาก มา ภัยพิบัติแบบอะไรไม่ได้เอาไม่กด ไม่กดไม่กด โจรลาวารุโต ฟรีซิ่ง เอาตัวมาแข่งมาหน่อย แข่งมา กินจริงนะ แล้วมาดับอะไรตอนนี้ครับ เดี๋ยวมาดับอะไรตอนนี้ครับ หรือมาดับน้ำแข็งอะไรตอนนี้มันตัวใหญ่ตายแล้ว <sighs> ไป ดูกันว่า นี่มี ด่านโคตรเยอะเลย เดี๋ยวห้ามคนคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเล่นด่านอะไร คือบวชกันกับ ด่านพาริซีกับ ด่าน เวเวียสบวชกันสองด่านนี้ ถ้ามีคนโหวตคือโหวต อีกแล้ว
85ใช้สายชาร์จแบตของกราฟิก
วะ
แล้วแบบ ชาร์จเร็ว
มันเป็นสายชาร์จแบตเร็ว
แต่กราฟิกมันชาร์จไม่ค่อยได้
ใช่ ชาร์จเข้ามาจริงๆนะ 1,000 ตืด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  อ่าน easy แต่ไม่มีธงด้วย แต่อะไรไม่มีธงวะ
ทำให้หน่อยนะเดี๋ยวเปิดไฟ
เดี๋ยวแป๊บเกียนบอย เปลี่ยนชื่อใหม่ว่าพีเตอร์สตาร์ฟุต เปลี่ยนชื่ออย่างนี้อะ ฮะ ถึงที่เข้ามาพีเตอร์สตาร์ อี อันนี้ไม่เจอ มันจบไว ไปซะ ไปสบายซะ อู้ คนดีของแก